SCB Securities Present. Podcast by SCBS Research.
ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะ วันนี้กลับมาพบกับเราสองคนอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในรายการทอล์คหุ้นพื้นฐานกับ SCBS ค่ะ วันนี้อยู่กับน็อตเช่นเคยค่ะ
สวัสดีค่ะกิฟค่ะ
สวัสดีค่ะน้องกิฟค่ะ ก็สัปดาห์นี้นะคะ เป็นสัปดาห์หนึ่งที่ต้องบอกว่ากิจกรรมของบทวิเคราะห์เรายังเหนียวแน่นอยู่นะคะ เพราะว่าก็เป็นสัปดาห์ที่หลังจากที่การประกาศงบก็มีการตามเก็บ Analyst Meeting นะคะ แล้วก็หลังที่สัปดาห์ที่แล้วเราก็ได้มาแชร์มุมมองจากการประชุมนักวิเคราะห์หรือว่า Analyst Meeting ในหลายๆหุ้นนะคะ วันนี้ก็มีนำมาแชร์กันต่อนะคะ ก็ต้องบอกว่าสัปดาห์นี้ก็เป็นสัปดาห์หนึ่งที่พี่มองว่าการลงทุนค่อนข้างยากเลยทีเดียวนะคะ ความผันผวนค่อนข้างสูงจากต้องบอกว่าดีกรีความขัดแย้งระหว่างรัสเซียและยูเครนที่ก็เข้มข้นมากขึ้นนะคะ แล้วก็รวมไปถึงในส่วนของภาพรวมของตลาดโลกในส่วนอื่นๆ อย่างเช่น ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของทิศทางการขึ้นดอกเบี้ยของสหรัฐอเมริกาที่ก็คาดว่าน่าจะได้เห็นกันในช่วงเดือนมีนานี้นะคะ รวมไปถึงภาพรวมของตลาดไทยเองที่ล่าสุดก็ได้มีการปรับในส่วนของ forecast หรือว่าประมาณการของ GDP ในปีนี้ลงด้วยนะคะ ส่วนตัวโอมิครอนเองก็เมื่อวานแอบช็อกเหมือนกันนะคะ รวม ATK แล้ว 65,000 พี่ก็เลยนี่ก็ยังนั่งอยู่บ้านอยู่นะ <laughs> ยังไม่ได้ไปไหน ก็เพราะฉะนั้นก็ ดูแลรักษาสุขภาพกันสำหรับทุกท่านด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาค่ะ วันนี้จริงๆต้องบอกว่าเรานำหุ้นมาคุยกันหลายบริษัทเหมือนกันนะคะ แล้วก็หุ้นที่เราจะนำมาคุยกันก็ส่วนใหญ่ต้องบอกว่าเป็นหุ้นที่นักลงทุนหรือว่าผู้ฟัง โดยส่วนใหญ่น่าจะรู้จักหรือว่าคุ้นเคยกันอยู่แล้ว แล้วก็เรามาอัปเดตกันจากมุมมองของทางฝั่ง Analyst Meeting ด้วยนะคะ น้องกิฟมีอะไรมาฝากบ้างคะ
สำหรับในสัปดาห์นี้นะคะ สิ่งที่เราจะนำมาเล่าให้ฟังก่อนก็จะเป็นในส่วนของบทวิเคราะห์ที่เรามีการปรับคำแนะนำขึ้นนะคะ โดยเริ่มตัวแรกด้วยตัวของSAWADค่ะ สำหรับตัวนี้เนี่ยเรามีการอัปเกรดคำแนะนำนะคะ จากเดิม Neutral เป็น Outperform ค่ะ ถ้าเราลองย้อนไปดูกำไรในไตรมาสที่ 4 ก่อนนะคะ ก็ทำได้ที่ประมาณ 1,200 ล้านบาท ก็จะเพิ่มขึ้นประมาณ 4% Q on Q แต่ว่าลดลง 10% Year on Year ก็เป็นไปตามที่ ตลาดได้คาดเอาไว้นะคะ จบปี 2564 ไปเนี่ยกำไรทำได้ 4,700 ล้านบาทนะคะ เติบโต 5% ค่ะ หลักๆแล้วเนี่ยก็จะมีในเรื่องของกำไรนะคะ พิเศษที่เกิดขึ้นจากการขายเงินลงทุนในบริษัทเงินสดทันใจ เพื่อจัดตั้งบริษัทร่วมทุนกับธนาคารออมสินนะคะ ในแง่ของตัว Outlook ในปีนี้เนี่ยทางนักวิเคราะห์นะคะ พี่เจฟกิติมาเองก็มองว่าค่อนข้างที่จะมีมุมมองเชิงบวกนะคะ หลังจากที่มีการประชุมนักวิเคราะห์แล้วเนี่ยประเด็นสำคัญที่ได้รับมาก็คือในเรื่องของการเติบโตของสินเชื่อนะคะ ซึ่งทางบริษัทเนี่ยตั้งเป้าไว้ว่าจะโตได้ 30% ค่ะ คือนอกเหนือไปจากธุรกิจหลักที่เป็นพวกสินเชื่อจำนำทะเบียนอย่างพวกสินเชื่อโฉนดที่ดินแล้วก็สินเชื่อทะเบียนรถยนต์แล้วเนี่ยนะคะ ทางSAWADยังวางแผนขยายสินเชื่อเช่าซื้อรถจักรยานยนต์ใหม่เพิ่มขึ้นด้วยนะคะ แล้วก็จะมีการเจาะตลาดสินเชื่อส่วนบุคคลแบบไม่มีประกันให้เพิ่มมากขึ้น รวมถึงก็เริ่มทำตลาดใหม่นะคะ อย่างในเรื่องของตลาดสินเชื่อเครื่องใช้ไฟฟ้าหรือว่า Buy Now Pay Later นะคะ สำหรับในปี 2565 นี้นะคะ ในแง่ของตัวรายได้ที่ไม่ใช่ดอกเบี้ยเนี่ยก็มองว่าน่าจะสามารถเติบโตได้นะคะ ประมาณสัก 8% หลักๆแล้วเนี่ยก็จะมาจากในเรื่องของค่าธรรมเนียมนะคะ แล้วก็รวมถึงเรื่องของรายได้ค่านายหน้าจากธุรกิจประกันชีวิต แล้วก็วินาศภัยนะคะ อันนั้นคือในมุมของรายได้ละ ในแง่ของตัวอัตรากำไรเนี่ยเราก็มองว่าน่าจะสามารถทำได้ดีขึ้นนะคะ ในส่วนของตัว net interest margin นะคะ แต่ว่าก็จะฝากประเด็นให้ติดตามไว้นะคะ คือในเรื่องของความเสี่ยงด้านกฎเกณฑ์นะคะ ในการกำกับดูแลผลตอบแทนจากสินเชื่อเช่าซื้อรถจักรยานยนต์ใหม่นะคะ เนื่องจากว่าทางสคบเองก็มีการเตรียมออกมาตรการคุมเพดานอัตราดอกเบี้ยสินเชื่อเช่าซื้อรถจักรยานยนต์แล้วก็รถยนต์นะคะสำหรับในปี 2566 แล้วก็ปี 2567 เพราะว่าถ้ามีออกมาแล้วเนี่ยมันอาจจะทำให้เรื่องของตัว net interest margin เนี่ยลดลงได้นะคะ ตามต้นทุนทางการเงินที่สูงขึ้น ในแง่ของภาพกำไรนะคะ ในปีนี้เนี่ยเรามองว่าก็น่าที่จะทรงตัวได้ year on year นะคะ เนื่องจากว่าปีที่แล้วฐานค่อนข้างสูงด้วย มีในเรื่องของกำไรพิเศษจากการขายเงินลงทุนออกไปนะคะ แต่สิ่งที่น่าสนใจและทำให้เรามีการปรับคำแนะนำขึ้นเป็น outperform คือเรื่องของตัว valuation นะคะ ในแง่ของ valuation ณตอนนี้มีความน่าสนใจ เพราะว่าราคาหุ้นเองก็ลงมาประมาณสัก 30% แล้วนะคะ ในช่วง 1 ปีที่ผ่านมา และถ้าดูในแง่ของ outlook หรือว่าแนวโน้มในปีนี้ก็ถือว่ามีพัฒนาการเชิงบวกที่มากขึ้น ก็เลยมีการปรับคำแนะนำขึ้นนะคะ เป็น outperform ค่ะ ราคาเป้าหมายอยู่ที่ 70 บาท อีกตัวหนึ่งที่นำมาฝากกันที่มีการปรับคำแนะนำขึ้นก็คือตัวของ ESSO นะคะ ตัวนี้เรามีการปรับคำแนะนำขึ้นจาก underperform เป็น neutral นะคะ ในส่วนของตัวกำไรในไตรมาสที่ 4 เนี่ยอยู่ที่ 751 ล้านค่ะ ก็จะมีการเพิ่มขึ้นทั้ง year on year และ Q on Q เลยนะคะ ประเด็นสำคัญที่ทำให้งบดีเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของค่าการกลั่นหรือว่าตัวของ Gross Refinery Margin ที่แข็งแกร่งมากขึ้น โดยค่าการกลั่นตรงนี้ก็คือส่วนต่างนะคะ ระหว่างราคาน้ำมันสำเร็จรูปณโรงกลั่นหักด้วยต้นทุนน้ำมันดิบนะคะ ซึ่งในส่วนของไตรมาสที่ 4 เนี่ยค่าการกลั่นนี้ปรับตัวขึ้นดีมากนะคะ อยู่ที่ประมาณสัก 7.4 เหรียญต่อบาร์เรลนะคะกำไรสุทธิของ ESSO ในปีที่แล้วนะคะ อยู่ที่ 4,400 ล้านบาทค่ะ ก็ฟื้นตัวจากที่ขาดทุน 8,000 ล้านบาทในปี 2563 นะคะ ในภาพของปีนี้ค่ะ มองว่าในแง่ของกำไรเนี่ยจะยังคงเติบโตได้ต่อเนื่องนะคะ อันนี้คือในแง่ของกำไรปกตินะคะ หลักๆแล้วเนี่ยก็จะมาจากการดำเนินงานที่น่าจะมีการฟื้นตัวมากขึ้นนะคะ ในแง่ของ valuation เองก็มองว่าไม่ได้แพงนะคะ แล้วก็ประเด็นสำคัญคือคิดว่าด้วยความที่ภาพของการดำเนินงานปีนี้จะดีขึ้นเนี่ยก็น่าจะกลับมาจ่ายเงินปันผลได้ด้วยนะคะสำหรับการดำเนินงานในปี 2564 ค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยในแง่ของคำแนะนำก็เลยมีการปรับขึ้นเป็น neutral นะคะจาก underperform พี่กบมองว่าในแง่ของราคาเป้าหมายเองเนี่ยให้ไว้ที่ 8.50 บาทนะคะสำหรับตัวของ ESSO ต่อมาคือตัวของ Mint นะคะ Minor International ซึ่งหุ้นตัวนี้กิ๊บเป็นคนดูแลเองนะคะในสำหรับตัวนี้เนี่ยเรายังคงคำแนะนำ outperform นะคะ และส่วนที่น่าสนใจของหุ้นตัวนี้คือในไตรมาสที่ 4 มีการรายงานกำไรปกติได้เป็นผลกำไรครั้งแรกนะคะ หลังจากที่เจอเรื่องของโควิด -19 มานะคะ ซึ่งทางบริษัทมีการรายงานกำไรปกติอยู่ที่ 1,700 ล้านบาทค่ะก็ถือว่าดีกว่าที่เราแล้วก็ตลาดคาดเอาไว้ว่าจะมีผลขาดทุนนะคะ หลักๆแล้วเนี่ยมาจากการดำเนินงานที่แข็งแกร่งของตัว NH Hotel Group ซึ่งเป็นกิจการหลักในทวีปยุโรปค่ะ ซึ่งในไตรมาสนี้เนี่ยมีการรายงานกำไร เพราะว่าอัตราการเข้าพักค่อนข้างแข็งแกร่งนะคะ อยู่ที่ 50% นะคะ ก็ถือว่าดีขึ้นได้ year on year แล้วก็ Q on Q เลยนะคะ สะท้อนว่าในเรื่องของภาพตลาดของฝั่งยุโรปเนี่ยค่อนข้างแข็งแกร่งในเรื่องของการเดินทางที่กลับมานะคะจบปีไปแล้วเนี่ยตัวของมินเนี่ยรายงานขาดทุนสุทธิที่ประมาณสัก 13,000 ล้านบาทค่ะ แต่ถ้าเราตัดรายการพิเศษออกไปเนี่ยจะขาดทุนประมาณ 9,000 ล้านบาท ก็ถือว่าดีขึ้นเมื่อเทียบกับปี 2563 นะคะ ในแง่ของประมาณการค่ะ เรามีการปรับด้วยนะคะ ปรับขึ้นก็คือสุดท้ายแล้วเนี่ยผลขาดทุนในปีนี้เนี่ยจะน้อยลง แล้วก็ในปีหน้าจะสามารถกลับมาเป็นกำไรได้นะคะ ภาพของแนวโน้มกำไรในไตรมาสที่ 1 เนี่ยเราก็มองว่าน่าจะอ่อนตัวลง Q on Q แต่ดีขึ้นได้ year on year นะคะ คือ Q on Q เนี่ยต้องบอกว่าโดยปกติแล้วเนี่ย การดำเนินงานของมิ้นท์เนี่ยจะอิงกับทางฝั่งตลาดยุโรปเป็นหลัก และทางฝั่งตลาดยุโรปเนี่ยโดยในไตรมาสที่ 1 จะเป็นช่วงของ low season นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะอ่อนลงด้วยปัจจัยทางฤดูกาลอยู่แล้ว แล้วก็อาจจะมีประเด็นลบเข้ามาในส่วนของตัวโอไมครอนที่มากระทบในเรื่องของการเดินทางของฝั่งยุโรปตั้งแต่ในช่วงเดือนธันวาคมปีที่แล้วนะคะ แต่ถ้าเราดูรายเดือนเนี่ย ธันวาคมอาจจะชะลอตัว มกราชะลอตัว แต่กุมภาพันธ์เริ่มฟื้นขึ้นมาแล้วนะคะ ในมุมของตัวอัตราการเข้าพักนะคะ ในแง่ของราคาเป้าหมายเรามีการปรับขึ้นนะคะ จากเดิม 33 บาทเป็น 35 บาท แล้วก็ให้คำแนะนำที่ outperform ค่ะ อีกตัวหนึ่งที่งบดีที่นำมาฝากกันคือตัว Absolute Clean Energy หรือตัว ACE นะคะ ตัว ACE มีการรายงานกำไรสุทธิที่ 368 ล้านบาทค่ะ แต่ว่าถ้าจะดูในแง่ของกำไรปกตินะคะ ก็จะเห็นได้ว่าเพิ่มขึ้นได้ 18% year on year แล้วก็ 14% Q on Q ถ้าเราดูแล้วเนี่ยก็หลักๆมาจากเรื่องของรายได้จากการขายไฟฟ้าที่เพิ่มขึ้นนะคะ ในแง่ของตัวรายได้จากการขายไฟฟ้าที่เพิ่มขึ้นเนี่ยหลักๆก็จะมาจากในตัวของโครงการโรงไฟฟ้าชีวมวลที่มีกำลังการผลิตใหม่เพิ่มเข้ามานะคะ โดยทางบริษัทเองเนี่ยได้มีการ COD นะคะ โรงไฟฟ้าชีวมวลแห่งใหม่ในจังหวัดกำแพงเพชรช่วงเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะ อีกทั้งรายได้ที่เพิ่มขึ้นจากโครงการโรงไฟฟ้าขยะชุมชน ก็มีการหยุดซ่อมบำรุงที่น้อยกว่าช่วงของไตรมาสที่ 3 ทำให้ในแง่ของรายได้เนี่ยมีการปรับขึ้นนะคะ สำหรับตัวของกำไรสุทธิทั้งปี 64 เนี่ยอยู่ที่ 1,500 ล้านบาทค่ะ ก็ถือว่าค่อนข้างทรงตัว year on year นะคะ บริษัทมีการประกาศจ่ายปันผลที่ 2 สตางค์ต่อหุ้นจะ XD วันที่ 14 มีนาคมนี้นะคะ ในแง่ของตัว ACE เนี่ยเรามองว่าประเด็นสำคัญของการเติบโตในปีนี้คือการเพิ่มกำลังการผลิตใหม่ที่จะเข้ามามากขึ้นนะคะ จะทำให้ในแง่ของแนวโน้มกำไรเนี่ยยังคงเติบโตได้อยู่นะคะ คำแนะนำที่ทางพี่กบชัยพัฒน์ให้ไว้เนี่ยยังคงเป็น outperform นะคะ ราคาเป้าหมาย 5 บาทค่ะ
ค่ะ ก็ มาจากน้องกิฟต์รวดเลยทีเดียวนะคะ <laughs> เดี๋ยวน้องขอมาอัปเดตอีกสัก 4 บริษัทนะคะ แต่ว่าอาจจะไม่ได้ ยาวมาก ส่วน 2 บริษัทแรกที่จะขออัปเดตเนี่ยก็เป็นการอัปเดตที่เกิดมาจาก Analyst Meeting นะคะในสัปดาห์นี้นะคะ ไปที่บริษัทแรกกันก่อนนะคะ ก็คือตัว Home Pro นะคะ ทางน้องโอ๊ตสิริมานะคะ มีการให้ข้อมูลนะคะในส่วนของการตั้งเป้าการเติบโตของตัว Home Pro นะคะ โดยในปีนี้เนี่ย Home Pro ต้องบอกว่าดูโดยภาพรวมเนี่ย ถือว่าค่อนข้างตั้งเป้าที่ aggressive นิดหนึ่งนะคะ อาจจะด้วยปีที่แล้วฐานค่อนข้างต่ำ แต่ว่าปีที่แล้วต้องบอกว่างบที่รายงานออกมาการเติบโตเขายังทำได้ดีอยู่นะคะ ผลประกอบการหรือว่าตัวกำไรสุทธิก็ยังเติบโตได้ 5% จากปีก่อนหน้านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นเองเนี่ยในปีนี้นะคะทาง Home Pro เองเนี่ยตั้งเป้าว่าตัว Same Store Sale นะคะ หรือว่าตัวการเติบโตของยอดขายบนสาขาเดิมเนี่ยคาดว่าน่าจะเติบโตอยู่ในช่วง 5-7% ได้นะคะ ซึ่งต้องบอกว่าเป็นตัวเลขที่สูงที่สุดในรอบ 8 ปีนะคะ ปีที่แล้วเองเนี่ยคือปี 64 เนี่ยเขาเติบโตอยู่ที่ประมาณ 3.4% นะคะ แล้วก็รวมไปถึงการเร่งการขยายตัวสาขาด้วยนะคะ โดยต้องบอกว่าการขยายสาขาของ Home Pro ในปีนี้เนี่ยที่ตั้งเป้าไว้เนี่ยจะอยู่ประมาณ 7 สาขานะคะ ซึ่ง 7 สาขาตรงนี้เนี่ยถ้ารวมเป็นพื้นที่สุทธิเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นอยู่ประมาณ 10% จากปีที่ผ่านมานะคะ ซึ่งก็ภาพรวมเนี่ยต้องบอกว่าการขยายสาขาในระดับนี้เนี่ยก็เป็นตัวเลขที่เป็นเชิงรุกมากที่สุดของ ในมุมของการขยายสาขาตั้งแต่ปี 2559 ที่ผ่านมานะคะหรือว่าในช่วง 6 ปีที่ผ่านมาเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นภาพรวมจะเห็นว่ามีทางการตั้งเป้าของตัวยอดขายนะคะ Same Store Sale ที่ฟื้นขึ้นรวมไปถึงการขยายสาขาด้วยนะคะแล้วก็รวมไปถึงตัว Margin หรือว่าตัว Gross Margin เองเนี่ยก็คาดว่าน่าจะสามารถฟื้นตัวดีขึ้นนะคะแล้วก็เพิ่มศักยภาพหรือว่ามีประสิทธิภาพดีขึ้นด้วยก็ต้องบอกว่าเกิดมาจากหลายประเด็นด้วยกันนะคะโดยในปีนี้เนี่ยทางน้องโอ๊ตมองว่าตัว Gross Margin โดยรวมก็น่าจะเพิ่มขึ้นได้ประมาณ 20-30 basis point นะคะก็มาจากตัวสัดส่วนยอดขายของสินค้าที่เป็น private brand ที่จะให้ในส่วนของตัว gross margin ที่สูงกว่านะคะแล้วก็รวมไปถึงอำนาจการต่อรองกับคู่ค้าที่ดีขึ้นด้วยนะคะนอกเหนือไปจากนี้ต้องบอกว่าในเชิงของ operation เองเนี่ยทาง Home Pro เองเนี่ยมีการพัฒนาหรือว่า develop หลายๆสิ่งอยู่เหมือนกันนะคะรวมไปถึงการพัฒนาตัวระบบคงคลังสินค้าอัตโนมัติที่ก็ จะสามารถจัดส่งสินค้าถึงผู้บริโภคได้โดยตรงนะคะแล้วก็รวมไปถึงการวิเคราะห์ data ข้อมูลต่างๆเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพของฐานลูกค้าของ e-commerce ถามว่าจุดนี้สำคัญยังไงนะคะก็ต้องบอกว่าปีที่ผ่านมาเป็นปีที่เขาเห็นยอดขายออนไลน์เพิ่มขึ้นนะคะโดยสัดส่วนยอดขายออนไลน์ต่อสาขาทั้งหมดเนี่ยเพิ่มขึ้นเป็น 6.8% ในปีที่แล้วคือปี 64 นะคะถ้าเปรียบเทียบกับปี 63 เนี่ยปี 63 เติบโต มีสัดส่วนอยู่ประมาณ 5% นะคะแล้วก็ในปี 62 เนี่ยก็มีสัดส่วนเพียงแค่ 1% เพราะฉะนั้นจะเห็นว่า ramp up ของสัดส่วนยอดขายที่เป็นยอดขายออนไลน์ต่อสาขาเนี่ยก็ขึ้นมาตั้งแต่ 1% 5% จนเป็น 6.8% ในปีที่แล้วสำหรับปีนี้เองเขาตั้งเป้าอยู่ประมาณ 7.5 ถึง 8% ค่ะเพราะฉะนั้นก็จะเริ่มเห็นการขยายช่องทางออนไลน์หรือว่าตัว e-commerce ใหม่ๆไม่ว่าจะเป็นทางผ่านทาง Shopee Lazada หรือว่าตัว One Stock Home นะคะเพราะฉะนั้นการเติบโตของผลประกอบการหรือว่ากำไรในปีนี้นะคะทางน้องโอ๊ตเองก็มองว่ากำไรสุทธิน่าจะเติบโตได้อยู่ประมาณ 15% year on year แล้วก็ผลประกอบการยังดูดีดูแข็งแกร่งนะคะเพราะฉะนั้นเรตติ้งของหุ้น Home Pro เองยังเป็น outperform นะคะราคาที่เป็นราคาเป้าหมายอยู่ที่ 18 บาทนะคะอีกบริษัทหนึ่งค่ะก็อัปเดตมาจากพี่เจี๊ยบกิติมานะคะคือตัว BLA นะคะต้องบอกว่าก็เป็นการอัปเดตมาจากการประชุมนักวิเคราะห์นะคะแล้วก็ก่อนหน้านี้ทางพี่เจี๊ยบเองมีการอัปเดตไปแล้วนะคะว่างบที่ออกมาอาจจะค่อนข้างต่ำคาดไปนิดนึงนะคะแต่ว่าหลังจากที่ประชุมนักวิเคราะห์ไปแล้วเนี่ยก็ภาพรวมต้องบอกว่ายังดูดีอยู่นะคะเรตติ้งยังคงเป็น outperform นะคะราคาที่ทางพี่เจี๊ยบให้คือ 49 บาทพี่เจี๊ยบมองว่า ในปีนี้นะคะ การฟื้นตัวของ BLA เองเนี่ยก็น่าจะยังโดดเด่นอยู่นะคะโดยทางพี่เจี๊ยบมองว่าตัว Combined Ratio หรือว่าอัตราต้นทุนต่อรายได้ประกันชีวิตเนี่ยในปีนี้เนี่ยจะปรับตัวดีขึ้นนะคะแล้วก็จะปรับตัวดีขึ้นเป็นลำดับต่อเนื่องก็คือตั้งแต่ปี 65 66 แล้วก็ 67 ต่อเนื่องนะคะเรื่องที่2ก็จะเป็นหุ้นตัวหนึ่งที่ต้องบอกว่าได้ประโยชน์จากอัตราดอกเบี้ยหรือว่าผลตอบแทนของพันธบัตรที่มีแนวโน้มสูงขึ้นนะคะเรื่องที่3คือทาง BLA เองเนี่ยน่าจะได้ sentiment เชิงบวกนะคะจาก valuation ที่จะเกิดมาจากการเสนอขายหุ้น IPO ของบริษัทไทยประกันชีวิตนะคะซึ่งก็ กำลังจะเกิดขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นเองเนี่ยทาง BLA เองต้องบอกว่าการตั้งเป้าการเติบโตในปีนี้ต้องบอกว่าเป้าดูดีนะคะแล้วก็รวมไปถึงประเด็นบวกต่างๆแล้วก็ตัว valuation เองวันนี้ก็ยังถือว่ายังเป็นระดับที่น่าสนใจนะคะเพราะฉะนั้นทางพี่เจี๊ยบเองก็เลยยังคง rating ตัว outperform นะคะเป้าหมายอยู่ที่49 บาทนะคะ ก็นอกเหนือไปจากนี้มีอีกสัก2บริษัทสั้นๆละกันนะคะเป็นการรายงานงบที่ออกมานะคะก็บริษัทแรกเป็นตัว CPF นะคะ CPF รายงานกำไรของไตรมาส 4 ที่เป็นกำไรสุทธินะคะ 6,700 ล้านนะคะต้องบอกว่ากำไรสุทธิ 6,700 ล้านตรงนี้ก็เติบโตอยู่ประมาณ 5% year on year นะคะแต่ว่าถ้าเทียบเป็นQ on Q อันนี้อาจจะผิดขั้วนิดนึงเพราะว่าทาง Q on Q เองเนี่ยฐานของไตรมาส 3 ของปี 64 เนี่ยเขามีขาดทุนอยู่ประมาณ 5,400 ล้านด้วยกันนะคะแต่ต้องบอกว่ากำไร 6,700 ล้านของไตรมาส 4 ที่รายงานออกมาเนี่ยก็ถือว่าเป็นกำไรที่ค่อนข้างที่จะต่ำคาดแล้วก็อ่อนแอไปนิดนึงนะคะประเด็นหลักเนี่ยเกิดมาจากตัว gross margin นะคะที่ไตรมาส 4 ก็ทำได้ไม่ได้ดีมากนักนะคะตัว gross margin ของไตรมาส 4 เนี่ยโดยภาพรวมเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 7.1% นะคะถ้าเปรียบเทียบกับ 17% ของไตรมาส 4 ของปี 63 นะคะแล้วก็รวมไปถึง 8.8% ของไตรมาส 3 ปี 64 เพราะฉะนั้นก็คืออ่อนตัวลงทั้ง year on year แล้วก็ Q on Q นะคะ สำหรับตัวคำแนะนำนะคะต้องบอกว่าทางน้องโอ๊ตสิริมาเองเนี่ยมองว่า CPF เองในวันนี้เนี่ยยังถือว่า valuation ยังค่อนข้าง discount นะคะโดยภาพรวมของผลประกอบการของไตรมาส 1 เองก็ยังดูดีอยู่นะคะโดยคาดว่าตัวผลประกอบการน่าจะฟื้นตัวได้ Q on Q นะคะแต่ว่าถ้าเทียบเป็น year on year เนี่ยอาจจะยัง soft อยู่ในเชิงของ year on year นะคะประเด็นที่เป็นประเด็นต้องบอกว่าเป็นประเด็นหนุนที่ทำให้มองว่าไตรมาส 1เนี่ยผลประกอบการจะฟื้นตัว Q on Q เนี่ยก็อย่างเช่นตัวราคาสัตว์บกในประเทศไทยที่ดีขึ้นนะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าดูโดยภาพรวมเนี่ยก็อย่างที่บอกนะคะว่าราคาของตัวหุ้นเอง valuation วันนี้ยังถือว่า discount อยู่นะคะทางน้องโอ๊ตมองว่า CPF วันนี้เทรด discount อยู่ประมาณ 10% จากมูลค่าตลาดของ CPALL นะคะซึ่งก็มีสัดส่วนในการถือวันนี้อยู่ที่ประมาณ 34% ในขณะที่เขาถือ แมคโคร อยู่ประมาณ 8.85% นะคะเทียบกับพรีเมียมเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 12% แล้วเนี่ยตัวหุ้น CPF เองวันนี้ก็ยังน่าสนใจอยู่นะคะ เรตติ้งก็เป็น outperform ราคาเป้าหมายอยู่ที่31 บาทนะคะ แล้วก็ก่อนที่เราจะไปปิโตนะคะขอมา close up กันที่หุ้นตัวหนึ่งที่ต้องบอกว่าเป็นหุ้นที่พี่กบชอบมาตลอดใน paper ปิโตทุกครั้งนะคะแล้วก็มีการรายงานงบหรือว่ารายงานผลประกอบการออกมานะคะก็ต้องบอกว่า สัปดาห์2สัปดาห์ที่แล้วเนาะเคยมาพูดเรื่องหุ้นตัวนี้เหมือนกันว่าราคาลงไปค่อนข้างเยอะอาจจะด้วย concern หรือว่าความกังวลในส่วนของตัวผลประกอบการที่อาจจะรายงานออกมาต่ำกว่าคาดนะคะสรุปว่าเขาก็รายงานกำไรออกมาเนี่ยต่ำกว่าคาดนะคะโดยที่ไตรมาส 4เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 5,400 ล้านนะคะต้องบอกว่าต่ำกว่าที่ consensus หรือว่าระดับเฉลี่ยของนักวิเคราะห์โดยรวมของตลาดเนี่ยคาดไว้นะคะหลักๆเกิดมาจากตัว Core EBITDA ที่ต่ำกว่าคาดนะคะแล้วก็ขาดทุนของตัวอัตรากำไรแลกเปลี่ยนนะคะเพราะฉะนั้นก็ เลยทำให้ตัวผลประกอบการโดยรวมของไตรมาส 4 เนี่ยออกมาค่อนข้างที่จะต่ำกว่าคาด ประเด็นหลักอีกประเด็นหนึ่งที่ดูแล้วก็กดดันของผลประกอบการไตรมาส 4 เนี่ยก็เป็นเรื่องของผลกระทบจากต้นทุนพลังงานที่สูงขึ้นนะคะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามถ้าเราดูงบของ IVL ทั้งปีเลยคือปี 64 เนี่ยผลประกอบการเขาค่อนข้างแข็งแกร่งนะคะ รายงานกำไรสุทธิออกมาอยู่ที่ประมาณ 26,200 ล้านโดยประมาณ ถ้าเปรียบเทียบกับปี 63 นะในปี 63 เนี่ยเขามีกำไรสุทธิเพียงแค่ 2,400 ล้านเท่านั้นเองนะคะ ต้องบอกว่าทิศทางของปีนี้จะมองอย่างไรบ้าง ต้องบอกว่าพี่กบเองเนี่ยก็ค่อนข้างมั่นใจนะคะว่ากำไรของ IVL เองเนี่ยจะสามารถเติบโตได้ต่อเนื่องอีกประมาณ 48% ในปีนี้นะคะ โดยได้แรงหนุนมาจากตัวปริมาณการขายที่สูงขึ้นนะคะ ตัว Core EBITDA ที่ต้องบอกว่ายังแข็งแกร่งอยู่นะคะสำหรับตัวธุรกิจเพชรแล้วก็ตัว IOD นะคะ รวมไปถึงกำไรที่จะเกิดขึ้นจากตัว Oxitano ด้วยหลังจากที่เขาเข้าซื้อกิจการเสร็จสรรพไทยในช่วงไตรมาส 1 ของปีนี้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าให้ประเมินเนี่ยกำไรในปีนี้เนี่ยส่วนตัวของกำไรสุทธิเองเนี่ยทางพี่กบมองอยู่ที่ประมาณ 40,000 ล้านบาทนะคะ เติบโตประมาณ 48% จากปีที่ผ่านมา แล้วก็ต้องบอกว่าราคาหุ้นที่สะท้อนไปในช่วงที่ก่อนที่จะรายงานงบนะคะ ถือว่าพี่กบมองว่าในเรื่องของผลประกอบการที่ออกมาอ่อนตัวกว่าคาดไปแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ยังคงเรตติ้งเป็น outperform นะคะ ราคาเป้าหมายอยู่ที่ 55 บาทนะคะ สุดท้ายนะคะก็ไปที่ weekly ประจำของเรานะคะ สัปดาห์นี้เนาะขอมาที่ปิโตเลยนะคะ กลุ่มปิโตเองก็ต้องบอกว่าไม่ได้ผิดคาดนักนะคะ เพราะว่าสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่เราเห็นราคาน้ำมัน 3 หลักขึ้นไปเป็นแบบ 110 กว่าๆเหรียญแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นก็สะท้อนไปที่ตัวราคานาฟท่านะคะ ที่ในสัปดาห์นี้เนี่ยปรับเพิ่มขึ้น 6% week on week แล้วก็มาเป็นราคาที่สูงที่สุดในรอบ 7 ปีนะคะ ไม่ค่อยต่างจากราคาน้ำมันสักเท่าไหร่ คือสูงที่สุดในรอบ 8-9 ปีที่ผ่านมานะคะ แล้วก็ มาอยู่ที่ราคาอยู่ประมาณ 884 เหรียญต่อตันนะคะ เนื่องจากว่าอย่างที่พี่กบบอกนะคะ เนื่องจากว่าตัวราคาน้ำมันดิบเองเนี่ยก็ปรับเพิ่มขึ้นหลังจากที่เราเห็นความตึงเครียดมากขึ้นของตัวรัสเซียแล้วก็ยูเครนนะคะ เพราะฉะนั้นมันส่งผลกระทบทางตรงเลยนะคะ ต่อส่วนต่างของราคาผลิตภัณฑ์ปิโตรเคมีในเกือบทุกกลุ่มเลยนะคะ โดยเฉพาะสายโอเลฟินนะคะ ในขณะที่ส่วนต่างราคาผลิตภัณฑ์ Aromatics เนี่ยเพิ่มขึ้น week on week นะคะ เพราะว่าความต้องการจาก ผู้ผลิตปลายน้ำแล้วก็ใช้สารเคมีที่เป็นสารผสมในน้ำมันเบนซินเนี่ยมีมากขึ้นนะคะ ท่ามกลางการลดการส่งออกน้ำมันเบนซินของจีนนะคะ ซึ่งพี่กบมองว่าสถานการณ์การส่งออกน้ำมันเบนซินของจีนเราทางพี่กบเองนะคะเชื่อว่าสถานการณ์เช่นนี้ก็จะเป็นปัจจัยระยะสั้นที่ช่วยสนับสนุนผลประกอบการของผู้ประกอบการโรงกลั่นน้ำมันนะคะ ซึ่งก็ได้รับการสนับสนุนอยู่แล้วจากค่าการกลั่นที่แข็งแกร่งนะคะ อันเป็นผลมาจากความต้องการใช้เชื้อเพลิงในการขนส่ง และก็เชื้อเพลิงทางเลือกนะคะ เพื่อใช้ในการผลิตไฟฟ้าเพิ่มมากขึ้นท่ามกลางราคาก๊าซที่สูงขึ้นนะคะ ก็สำหรับกลุ่มปิโตนะคะก็สัปดาห์หน้าเนาะว่าก็กลับมาอัปเดตกันต่อนะคะเพราะว่าเรื่องราคาทิศทางของตัวราคาน้ำมันเองก็ยังเป็นอะไรที่ต้องจับตามองนะคะเพราะว่าโดยภาพรวมจริงไม่ได้กระทบแค่กลุ่มน้ำมันหรือกลุ่มโรงกลั่นเท่านั้นนะคะแต่ว่ากระทบไปที่ต้นทุนการผลิตของในหลายๆ industry หรือว่าหลายๆอุตสาหกรรมเช่นเดียวกันนะคะ วันนี้ What Not to Miss มีอะไรมาฝากคะน้องกิฟต์
สำหรับ What Not to Miss ในสัปดาห์นี้นะคะพี่น้องก็จะต่อเนื่องจากเรื่องของราคาน้ำมันที่พี่น้องเล่าให้ฟังไปเมื่อกี้เลยค่ะเพราะว่าถ้าเราดูในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะไม่ใช่แค่ราคาน้ำมันที่มีการปรับขึ้น week on week นะคะก็จะมีในส่วนของตัวราคาก๊าซแล้วก็ราคาถ่านหินที่เพิ่มขึ้นด้วยนะคะจากสถานการณ์ความขัดแย้งของตัวรัสเซียกับยูเครนนะคะสำหรับ What Not to Miss ในสัปดาห์นี้ทางพี่ป๊อปสุทธิชัยนะคะก็มีการหาข้อมูลมาเพื่อตอบคำถามที่ว่าในกรณีเลวร้ายหากรัสเซียหยุดส่งก๊าซไปยุโรปจะกระทบยุโรปอย่างไรนะคะซึ่งกรณีนี้ต้องเรียนว่ายังเป็นกรณีที่ยังไม่ได้เกิดขึ้นนะคะโดยถ้าเราลองดูนะตอนนี้เนี่ยทั้งสองฝ่ายมีความพึ่งพากันก็คือในแง่ของตัวยุโรปเองได้ก๊าซจากรัสเซียมาเพื่อผลิตไฟฟ้าและรัสเซียเองก็จะมีรายได้จากการส่งออกนะคะถ้าเราดูแล้วเนี่ยยุโรปใช้ก๊าซผ่านท่อจากรัสเซียเป็นจำนวน 34% ของความต้องการใช้ทั้งหมดนะคะในกรณีเลวร้ายคือรัสเซียหยุดส่งก๊าซไปยุโรปเนี่ยยุโรปเองก็ต้องมีการหาแหล่งอื่นมาทดแทนนะคะเช่นทางก๊าซจากทางแอลจีเรียหรือการลำเลียงก๊าซผ่านท่อข้ามภูมิภาคจากกาตาร์หรือว่าออสเตรเลียรวมถึงก๊าซที่จะมาจากทางฝั่งอเมริกานะคะอย่างไรก็ตามถ้าเราลองดูเนี่ยในแง่ของจำนวนเองอาจจะไม่ได้เพียงพอนะคะและถ้าเป็นกรณีเลวร้ายคือทางรัสเซียหยุดส่งก๊าซให้ยุโรปแล้วเนี่ย อาจจะทำให้ยุโรปต้องหาวัตถุดิบอื่นอย่างเช่นเรื่องของน้ำมันหรือว่าถ่านหินมาเพื่อผลิตไฟฟ้าใช้ในทวีปต่อไปนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยจากประเด็นความกังวลตรงนี้ในช่วงสั้นราคาก๊าซราคาน้ำมันและถ่านหินเนี่ยเราเลยมองว่าน่าจะยังมีแนวโน้มยืนในระดับที่สูงอยู่นะคะซึ่งณตรงนี้เนี่ยเรามองว่าน่าจะเป็นประเด็นที่มาสนับสนุนในส่วนของตัวปตท.สผ.บ้านปูและตัวปตท.ค่ะและนี่ก็จะเป็นในส่วนของบทวิเคราะห์ที่เราสองคนนำมาฝากกันในสัปดาห์นี้นะคะและเราสองคนเองก็อยากจะใช้ช่วงเวลานี้ในการประชาสัมพันธ์หรือว่าโฆษณานั่นเองนะคะในส่วนของรายการโฉมใหม่ของเรานะคะสวัสดีตอนเช้าไลฟ์นะคะที่จะมีในทุกเช้าวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 8:00 นถึง 9:00 นนะคะและรูปแบบใหม่ตรงนี้เนี่ยจะมีทางด้านดร.ออสตินปิยศักดิ์กับทางคุณอ๋องเอกภาวินรวมถึงนักวิเคราะห์แต่ละท่านก็จะสลับเข้ามานะคะในรายการในแต่ละวันด้วยเพื่อที่จะอัปเดตการลงทุนแล้วก็กลยุทธ์ให้ทุกท่านฟังในช่วงเช้าก่อนที่จะเริ่มต้นการลงทุนในแต่ละวันนะคะ
ค่ะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe กันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดรายการดีๆจาก SCBS นะคะ แล้วก็จะได้เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ แล้วก็นับว่าเป็นโอกาสนะคะ นักลงทุนหรือว่าท่านผู้ฟังหลายท่านที่อาจจะได้ยินแต่เสียงเรานะคะ คราวนี้ก็อาจจะมีโอกาสได้เห็นหน้ากันช่วงเช้าๆบ้างนะคะ ซึ่งหน้าผ่านไม่ผ่านอันนี้เดี๋ยวค่อยมาว่ากันนะคะ
ค่ะ
ได้ค่ะ ก็วันนี้นะคะ ขอขอบคุณท่านผู้ฟังแล้วก็นักลงทุนทุกท่านนะคะ ที่ติดตามรายการทอล์คหุ้นพื้นฐานกับ SCBS ของเรานะคะ แล้วก็วันนี้ก็เราสองคนขอลาไปก่อน พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้านะคะ เราจะมีเรื่องดีๆ เรื่อง การอัปเดตของหุ้นตัวไหนมาฝากก็เดี๋ยวพบกันใหม่ในครั้งหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ